ครับก็สวัสดีครับแฟนคลับลุงดิษฐ์ครับจากประเด็นการบ้านการเมืองที่ใกล้จะมีการเลือกตั้งในวันที่แปดกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าที่จะถึงนี้ครับ วันนี้ผมเชื่อว่าสังคมรับรู้ว่าพรรคไหนเป็นยังไงสสคนไหนเป็นยังไงอดีตสสคนไหนเป็นยังไงและนักการเมืองมันมีแบบไหนกันบ้าง วันนี้ต้องยอมรับอย่างนะผมมีคำถามฮะวันนี้ผมมาทำคลิปก็ตั้งคำถามกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่าท่านเชื่อหรือไม่ว่า พรรคการเมืองในประเทศไทยเนี่ยมันมีพรรคการเมืองสีเทาแต่พี่น้องอย่าไปเอ่ยชื่อกันนะครับเดี๋ยวไอ้พวกนี้มันฟ้องร้องท่านเชื่อหรือไม่ว่ามันมีพรรคการเมืองสีเทา และมันก็มีพรรคการเมืองตลอดจนนักการเมืองไปสนับสนุนพรรคการเมืองสีเทา เพื่อจะให้มีอำนาจในวันข้างหน้าแล้วถ้าพรรคการเมืองสีเทามีอำนาจในวันข้างหน้าประเทศไทยก็จะอยู่แบบเทาๆจนเกิดเป็นประเทศสีดำเป็นแหล่งที่ทุนเทาทั่วโลกอยากมาอยู่ด้วย ตราบใดที่คนมีอำนาจมันเป็นคนสีเทาและมันทำแต่เรื่องเทาๆพี่น้องครับประชาชนไม่มีทางลืมตาอ้าปากได้ประชาชนไม่มีทางแก้ไขปัญหาของตัวเองและปัญหาของคนรอบด้านได้เพราะว่าท่านจะอยู่กับการหลอกลวงตลอดไปแล้ววันหนึ่งวันใดเงินในบัญชีท่านอาจจะถูกดูดไปเงินสะสมจากการเกษียณของท่านอาจจะถูกดูดไปอนาคตของลูกหลานท่านจะมีหรือไม่ถ้าหากให้นักการเมืองทุนเทาบริหารประเทศชาติบ้านเมืองเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจึงมาบอกกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่า ถ้าพี่น้องจะเลือกนักการเมืองสีเทาเราก็จะต้องอยู่กันแบบเทาๆแต่ถ้าลั่นจะเลือกนักการเมืองสีสดใสท่านก็อยู่แบบมีอนาคตที่สดใสวันนี้ท่านเชื่อหรือไม่ว่ามันมีพรรคการเมืองสีเทาที่หลอมรวมตัวกันเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวโดยไม่เห็นผลประโยชน์ของประเทศชาติอย่าไปเอ่ยชื่อพรรคมันเดี๋ยวติดคุกเชื่อผมมีไหมพรรคการเมืองสีเทาพี่น้องตอบผมมาแค่นี้ก็พอครับขอบคุณครับ